เปิดประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2558 ในส่วนของ Safety Index Future นะคะ เมื่อวาน S50M15 ก็ยังปิดลบไปอีก 4.80 จุดนะคะชำระราคาในช่วงเย็นอยู่ที่ระดับ 985.70 จุด ด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้านะคะ ประมาณ 97,000 กว่าสัญญานะคะ แล้วก็ OI ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ก็สนับสนุน แนวโน้มในทางลงต่อเนื่องนะคะ ด้วยสัญญาณทางเทคนิคที่เป็นลบนะคะ โดยนักลงทุนต่างชาติยังคงขายออกมาต่อเนื่องในส่วนของตัว Safety Index Future อีก 1,136 สัญญาเมื่อวานนี้นะคะ โดยในส่วนของตัวปัจจัยที่มองว่าเป็นแรงกดดันน่าจะทำให้วันนี้เนี่ยแนวโน้มแกว่งตัวให้น้ำหนักในทางลงต่อก็มองในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองที่ออกมาค่อนข้างสดใสนะคะเมื่อคืนนี้ทั้งตัวเลขยอดขายบ้านใหม่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่พุ่งขึ้นเกินคาดนะคะก็ทำให้นักลงทุนกลับมากังวลกันมากขึ้นในเรื่องของการที่เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่มองกันเอาไว้ว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เฟดได้ออกมาส่งสัญญาณถึงเรื่องการคุมเข้มนโยบายทางการเงินในปีนี้ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนประเด็นอีกเรื่องนึงเนี่ยจากฝั่งยุโรปก็คือในส่วนของปัญหาหนี้สินของกรีซในช่วงที่ใกล้จะกำหนดชำระคืน เงิน ให้กับ IMF ในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ประมาณ 300 กว่าล้านยูโรเนี่ย ก็ ยังคงเป็นประเด็นที่นักลงทุนจับตากันอยู่เพราะว่ารัฐบาลกรีซก็ยังมีความพยายามที่จะเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ยังคงเป็นแรงกดดันต่อตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปแล้วก็เข้ามาสร้างผลให้กับตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียด้วยนะคะ และประเด็นล่าสุดเนี่ยที่เข้ามามองว่าจะเป็นแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเราก็คือราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่เมื่อคืนเนี่ยดิ่งลงไปเกือบ 3% เนื่องจาก ได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐแล้วก็คาดการณ์ว่าในส่วนของอุปทานเองยังอยู่ในระดับสูงนะคะทำให้มองว่าตัว S50M15 ในวันนี้นะคะแนวโน้ม มีโอกาสจะแกว่งตัวลงไปทดสอบระดับ 975 จุดนะคะซึ่งเป็นโลที่ทำเอาไว้ในช่วง ปลายเดือนมีนาคมนะคะก็ถ้าหลุดลงไปมีโอกาสที่จะลงลึกเหมือนกันนะคะ มองแนวรับในระยะกลางที่ระดับประมาณ 965 แล้วก็ 950 จุดนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าตรงนั้นที่เป็นโลเดิมน่าจะเห็นการ rebound กลับขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยปิดไปที่ระดับ 985.70 นะคะ สถานะรองเนี่ยเปิดเอาไว้ได้ตัดขาดทุนออกไปนะคะสถานะใหม่ วันนี้แนะนำให้ short ที่ 986 นะคะหรือว่าสูงกว่าทำกำไรที่ระดับ 975 นะคะตัดขาดทุนเหนือจุดที่เปิดสถานะ 3 จุดนะคะส่วน Single Stock Future วันนี้แนะนำ เก็งกำไรในส่วนของ True M15X นะคะ มองในส่วนของราคาเมื่อวานเนี่ยปิดร่วงลงไป 2.3% นะคะชำระราคาช่วงเย็นที่ระดับ 11.41 บาทนะคะ ถ้าดูในส่วนของแท่งเทียนเนี่ยก็ทำ High แล้วก็ Low ที่ลดลงต่อเนื่องนะคะได้เกิดสัญญาณ Dead Cross ระหว่าง MA5 แล้วก็ 10 วัน มองมีน้ำหนักอยู่ในทางอ่อนตัวนะคะตามสัญญาณทางเทคนิคถ้าดูในส่วนปัจจัยพื้นฐานนะคะแม้ว่า True เนี่ยจะพลิกกลับมาเป็นทำกำไรได้ในช่วงไตรมาส 1 ของปีนี้นะคะแต่ว่ามองตลาดได้รับรู้ไปค่อนข้างมากแล้วเหมือนกันนะคะ ควรที่จะจับตาดูต่อนะคะในเรื่องของการควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายเพื่อการขายแล้วก็บริหารของทาง True นะคะแล้วก็ ในส่วนของบริการมือถือในช่วงของไตรมาส 2 เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงนอกฤดูกาลนะคะก็คงต้องจับตาดูเหมือนกันว่าในส่วนของการใช้ 4G เนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะเพิ่มขึ้นในช่วงก่อนหน้าหรือเปล่านะคะก็ ในระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังเป็นเป้าหมายในการขายอยู่นะคะจึงแนะนำให้ Short True M15X ที่ 11.50 นะคะเป้าหมายทำกำไร 11 บาทตัดขาดทุนที่ระดับ 11.65 บาทค่ะปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ